แปด อันดับมือถือ Nokia ราคาประหยัดรุ่นใหม่ที่ยังมีขายในปัจจุบันโดยจะมีราคาตั้งแต่ สองพันห้าร้อย บาทขึ้นไปจนถึง แปดพัน บาทฉบับรวดเร็วในเวลาไม่เกิน ห้า นาทีสำหรับอันดับที่ แปด ของวันนี้ก็จะเป็น Nokia ซี สอง สอง เอ็น ดี ก็จะเป็นรุ่นที่มาพร้อมกับจุดเด่นด้วยจอขนาด ห้าจุดเจ็ด นิ้ว Android สิบเอ็ด รองรับการใช้งาน สี่จี หน่วยความจำภายใน สามสิบสอง กิก และมีราคาค่าตัว สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท สเปคที่ให้มาก็อาจจะไม่ได้สูงมาก ถือว่าตามมาตรฐานของมือถือราคาไม่ถึง สามพัน บาท ใครที่ไม่ได้ใช้งานมือถือหนักมากตอบข้อความวิดีโอคอลใช้งานทั่วไป อยากได้มือถือของ Nokia ราคาถูกก็จัดรุ่นนี้ไปได้เลย อันดับที่ เจ็ด Nokia ซี สิบ จุดเด่นของรุ่นนี้ก็จะเป็นในเรื่องของขนาดหน้าจอ หกจุดห้า นิ้ว Android สิบเอ็ด มีระบบสแกนใบหน้ารองรับการใช้งาน สี่จี มีการดีไซน์หน้าจอเป็นติ่งแบบหยดน้ำตามสมัยนิยม และมีราคาค่าตัว สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นที่มีราคาถูกมากๆเลยสำหรับใครที่ชอบมือถือของ Nokia ไม่ได้ใช้งานมือถือหนักมาก อยากได้มือถือเป็นเครื่องสำรอง อยากได้รุ่นที่มีการออกแบบดีไซน์ตามสมัยนิยม มีระบบสแกนใบหน้ารองรับ สี่จี เน้นการใช้งานทั่วไป ดู YouTube โทรเข้าโทรออกอ่านข้อความตอบข้อความวิดีโอคอล ถ้าใช้งานแค่นี้ก็จัดรุ่นนี้ไปได้เลย อันดับที่ หก Nokia ซี ยี่สิบเอ็ด จุดเด่นหลักๆของรุ่นนี้ก็จะเป็นในเรื่องของราคาถูกขนาดหน้าจอ หกจุดห้าสอง นิ้ว Android เวอร์ชันสิบเอ็ด หน่วยความจำภายใน สามสิบสอง กิก รองรับ สี่จี มีระบบสแกนลายนิ้วมือ มีระบบสแกนใบหน้า และมีการออกแบบดีไซน์ค่อนข้างดี โดยจะมีราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับใครที่อยากได้มือถือ Nokia มีงบจำกัดไม่เกิน สามพัน บาท ต้องการรุ่นที่ให้ฟีเจอร์การใช้งานทั่วไปมาค่อนข้างครบ มีความลื่นไหลในการใช้งานทั่วไป เมื่อเทียบกับราคา ถ้านี่เป็นสิ่งที่ต้องการ รุ่นนี้ก็จะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจและดีมากๆ อันดับที่ ห้า Nokia จี สิบ ก็จะเป็นรุ่นที่ให้ฟีเจอร์การใช้งานทั่วไปมาค่อนข้างครบ มีระบบสแกนใบหน้า มีระบบสแกนลายนิ้วมือรองรับ สี่จี ให้กล้องหลังมาถึง สาม ตัว Android สิบเอ็ด หน้าจอ หกจุดห้า นิ้ว ให้แบตเตอรี่มาค่อนข้างเยอะถึง ห้าพันห้าสิบ มิลลิแอมป์โดยจะมีราคา สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับใครที่กำลังมองหามือถือ Nokia ต้องการรุ่นที่หน้าจอค่อนข้างใหญ่ แบตเตอรี่ค่อนข้างอึด ให้ฟีเจอร์การใช้งานมาค่อนข้างครบ ให้กล้องหลังมาถึง สาม ตัวรองรับ สี่จี และใช้งานทั่วไปได้ค่อนข้างดี รุ่นนี้ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ อันดับที่ สี่ Nokia จี ยี่สิบเอ็ด ก็จะเป็นมือถือของ Nokia รุ่นใหม่ที่มาพร้อมกับจอ หกจุดห้า นิ้ว Android สิบเอ็ด กล้องหลัง สาม ตัว ตัวหลัง ห้าสิบ ล้านพิกเซล รองรับการใช้งาน Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ แบตเตอรี่ ห้าพันห้าสิบ มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ โดยจะมีราคา ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ใครที่อยากได้มือถือ Nokia รุ่นใหม่ ที่ให้สเปคมาค่อนข้างดี จอ เก้าสิบ เฮิรตซ์ แบตเตอรี่ค่อนข้างเยอะ รองรับชาร์จเร็ว รองรับการใช้งาน Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ กล้องหลัง ห้าสิบ ล้านพิกเซล มีฟีเจอร์การใช้งานที่ค่อนข้างครบ และสามารถอัปเดต Android ได้จนถึงเวอร์ชันสิบสาม ถ้านี่เป็นสิ่งที่ต้องการ หรือกำลังมองหาอยู่ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ อันดับที่ สาม Nokia จี ยี่สิบ สำหรับจุดเด่นของรุ่นนี้ก็จะเป็นในเรื่องของกล้องหลังที่ให้มาถึง สี่ ตัว มีแบตเตอรี่ค่อนข้างเยอะถึง ห้าพันห้าสิบ มิลลิแอมป์หน่วยความจำภายในก็ให้มาเยอะมากๆถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สามารถอัปเดต Android ได้จนถึงเวอร์ชันสิบสาม โดยจะมีราคา ห้าพันสี่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ใครที่ต้องการมือถือโนเกียอยากได้รุ่นที่หน่วยความจำเยอะมีกล้องหลัง สี่ ตัว แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์มีฟีเจอร์ในการใช้งานทั่วไปค่อนข้างครบ และสามารถอัปเดต Android ได้จนถึงเวอร์ชันสิบสาม ก็จัดตัวนี้ไปได้เลย อันดับที่ สอง Nokia ห้าจุดสี่ ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่มีจุดเด่นเยอะมากๆ และคุ้มค่ามากๆสำหรับมือถือของโนเกียจุดเด่นหรือว่าจุดขายหลักๆของรุ่นนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ ซี พี ยู Snapdragon หกหกสอง หน่วยความจำภายในที่ให้มาก็ถือว่าค่อนข้างเยอะถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก กล้องหลัง สี่ ตัว กล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซล มีการออกแบบดีไซน์ที่ค่อนข้างดีเมื่อเทียบกับราคา และอีกหนึ่งจุดเด่นก็คือราคาถูกมากๆแค่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ใครที่ชอบมือถือของโนเกียคิดว่ารุ่นอื่นที่แนะนำไปก่อนหน้านี้ให้สเปคมาต่ำเกินไป อยากได้รุ่นที่มีการดีไซน์ค่อนข้างสวยเล่นเกมได้ หน่วยความจำเยอะและคุ้มค่ามากๆ ก็จัดตัวนี้ไปได้เลย สำหรับอันดับที่หนึ่งของวันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่มีสเปคสูงที่สุดดีที่สุดและราคาสูงที่สุดนั่นเอง โดยจะมาพร้อมกับจุดเด่นด้วยจอใหญ่มากๆถึง หกจุดแปดสอง นิ้ว กล้องหลัง สาม ตัว รองรับการใช้งานเครือข่าย ห้าจี รองรับการใช้งาน Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ รองรับชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ โดยจะมีราคา แปดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท หรือบางร้านก็จะขายรุ่นนี้ในราคา หกพันห้าร้อย บาท สำหรับใครที่ชอบมือถือของโนเกียต้องการรุ่นที่จอใหญ่มากๆ รองรับ ห้าจี ใช้งานทั่วไปได้ค่อนข้างดี มีความลื่นไหลในการใช้งาน และเล่นเกมที่มีกราฟิกกลางๆได้ ก็จัดตัวนี้ไปได้เลย สำหรับใครที่ชอบรุ่นไหนหรือว่าอยากได้รุ่นไหนก็ไปหาดูกันได้ตามร้านหรือตามห้างใกล้บ้าน ถ้าตามร้านตามห้างใกล้บ้านไม่มีขายก็สามารถสั่งซื้อผ่านช้อปปิ้งออนไลน์ได้ หรือใครที่เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย กลัวว่าจะไม่ได้ของ กลัวว่าจะโดนโกง ผมก็ได้รวบรวมลิงก์ของร้านค้าที่เชื่อถือได้และขายของแท้มาแปะไว้ที่ใต้คลิป ใครที่สนใจอันดับที่เท่าไหร่รุ่นไหนก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปและสั่งซื้อรุ่นที่ต้องการได้เลย สำหรับวันนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม